ก็มาแพ็กแจกคนเช่น
อ่ะ
เดิ
อ่ะ
ม
อ่ะ
เสียงแหบมาก
อ่ะอ่ะเออ
วันนี้ก็จะมาแพ็กนะจ๊ะ ไปแพ็กกันเลย ฟิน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 
เออ อืม
ก็ จะให้ แบบนี้
ฟิว อะไร
เสียงรบกวนเยอะเช่นเค
อะไรนะเสียงเหรอ
ย ก็จะใส่เข้าไปเลย ก็จะเป็นฟินนะจัง แล้วก็พออีก ช่วงนี้คลิปไม่ค่อยฟีดเลย เอาขึ้นฟีดให้หน่อยจ้า YouTube
ไอ้ดอย ไอ้ดอยไปไหน ไปเดินดีกว่าไปไปไป เดิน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 
แล้วก็ของแถม
ดูลงจะไปแล้ว
นอนอ้วน มีซ้ำกัน ซ้ำบ่อยมากสติกเกอร์แต่น้อยแล้ว ให้มีตะกร้าเติม อยากสั่งของอะไรก็ไปตามกันได้นะจ๊ะ ดี ไอ วาย อะไรพวกนี้ซื้อมา อะไรแจ้งเตือนมา แล้ว ของแถมน้อยมากๆ ก็แถมนะจ๊ะ
อะไร
ก็แถมคืออยู่ดีกว่าการ์ดแพ็คเลย
อืม
แถม
อยู่บนหน้าเลยข้างบนข้างสุดหน้าสุดเลย
กูได้ใช้ ผู้หล่อ ผู้หล่อมากลูก ทุกคนดู นี่
哎呦
คือแบบ
哎呦
ไปไปแพ็กกันต่อเดี๋ยวนะ กูจะใส่นะจ๊ะ
โอ้ยยุงกู กินเถอะ
อันนี้เราก็จะสุ่มให้นะเราจะไม่คิด เผื่อใครเห็นเพื่อนได้แล้วอยากได้ก็เอาไปเลย ของแถมอีกนิดหนึ่ง ไม่เยอะสองแผ่น
อืมอืม อืมอืมไม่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 หมายถึงว่า
เราต้องเอาจั่วปังมาดามด้วย จั่วปัง กันไกร เทปใส
จะเดินละไป
ไป
เดินลง
เริ่ม
ลงลงลงเรือ
นี่ก็จะเป็นแรก มายังไงให้ได้ อ๋อครับ โอเคก็ได้แล้วครับ พับตรงนี้ด้วย โอเคเทปใส่ เราทำจั่วปังเองนะคะโนมาม่า ก็ทำจั่วปังเองทุก อี พี เวลาแพ็กการ์ด แพ็กการ์ดไม่ต้องแบ่งเป็น อี พี เนาะ เพราะว่าขี้เกียจเขียน คือมันดามยากอะ ดามคือแบบบางทีดามไม่ตรงแล้วมันก็เป็น รอยอะ ไม่แน่ใจมันเรียกดำทำจั่วปังหรือเปล่า เรียกผิดขออภัย อยากดูช่องเพื่อนมาก แต่ดูไม่ได้ ไม่รู้เป็นอะไร ทำไมดูไม่ได้อยากอยากดูช่องผู้ติดตามดูยังไงอะทุกคน อืมติดเสร็จแล้วหนึ่งชั้นต้องมาติดอีก ไปกันต่อ นำจบปัง อืม แล้วก็ดาม ดามแค่นี้ จะไปยากอะไรแค่ดามจุกปัง ช่วงนี้คลิปไม่ฟรีอะไรอยากให้มันฟรีอะ ทุกคนเราลืมทมฉลองผู้ติดตามครบหกสิบเป็นเป็นผู้ติดตามครบร้อยนะเดี๋ยวเราฉลอง คือเราแอบทำ YouTube แล้ว ถ้าทำ YouTube แล้วเราได้โล่ YouTube อะ พ่อแม่เราก็ต้องรู้สิ เออ เราก็ต้องซ่อนซ่อน โล่ YouTube แต่แม่เป็นคนทำความสะอาดหัดด้วยไงแม่ก็ลือ แม่ก็เจอ เราก็แค่บอกแม่ว่า แค่ทำ YouTube แต่จริงๆเราก็ไม่อยากได้นะเพราะเอามาก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ก็ติดอันนี้เสร็จแล้วทางนั้นไปต่อ อี พี สอง